สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายแผนการตลาดของ ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ ผู้บรรยายครับ ผมพฤกษ์มาสุวรรณนะครับนะครับเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ แอป ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ของคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ ผู้ก่อตั้งแอปนะครับ คือนายกิรพัฒน์มงคลสุภเลิศเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับผมนะครับ คือท่านนี้นะครับ แอป ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับ จดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสอง นะครับ ด้วยทุนจดทะเบียน ห้า ล้านบาทนะครับ ผ่านการอนุมัติจากพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับผม ผลประโยชน์ที่จะได้รับจาก ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เราสามารถสมัครสมาชิกฟรีนะครับผมเข้ามาช้อปปิ้งใน ซัมช้อปปิ้งมอลล์ ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการรายได้จากการทำธุรกิจ ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ ก็เริ่มธุรกิจด้วยเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ เราได้สินค้ากลับไปด้วยนะครับผม และผลประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือนะครับ หนึ่ง โบนัสค่าแนะนำตรง หนึ่งร้อย บาท รับครั้งเดียว สอง นะครับ โบนัสบริหารองค์กร ชั้นละ ห้า บาท ยี่สิบ ชั้นนะครับผม สาม โบนัส cashback ส่วนต่างจากการช้อปปิ้งนะครับ จ่ายทั้งหมด ยี่สิบ ชั้น สี่ นะครับ โบนัส Up to Down นะครับ รับรายได้จากผู้แนะนำนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า รายได้จากการเช่าพื้นที่ขายสินค้านะครับ ด้วยกัน สี่ ขนาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีเงื่อนไขด้วยครับ การรับรายได้ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อที่ ห้า นะครับ รายได้จะเข้ากระเป๋ารายวันนะครับผมนะครับ แล้วก็จะรักษาสิทธิ์เพื่อสะสม cashback ของเราส่วนตัวเมื่อเราซื้อครบ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะตัดยอดทุกวันที่ หนึ่ง นะครับ หากโอนเงินเข้าระบบให้กระเป๋าหลักกับเราโดยตรงนะครับผม นะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราเริ่มทำธุรกิจนะครับด้วยเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ และเรามีการขยายบอกต่อนะครับ ถ้าเราแนะนำหนึ่งคนเราจะได้ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเราขยายบอกต่อไป สิบ คนนะครับผม เราจะได้ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผม แล้วก็สามารถเบิกถอนได้ทุกวันจันทร์และก็วันศุกร์นะครับ ก่อน สิบหก นาฬิกานะครับ เห็นไหมครับว่าเราทำงานวันเดียวก็ได้รายได้เป็นพันบาทได้นะครับ นะครับ รายได้ช่องทางที่สองก็คือโบนัสบริหารองค์กรนะครับ หนึ่งร้อย บาท ชั้นละ หนึ่งร้อย บาท ชั้นละ ห้า บาทนะครับผม รับรายได้ยี่สูงสุด ยี่สิบ ชั้นนะครับ ถ้าวันนี้นะครับผมเราจะแนะนำหรือไม่แนะนำครับ แต่เราเห็นโอกาสก่อนนะครับ สมัครเข้ามาใช้งานกับ ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เรารับรายได้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาทเลยนะครับผมนะครับ จากเงินแค่ ห้า บาท และช่องทางที่สาม โบนัสซัม cashback นะครับ ยี่สิบ ชั้นเช่นเดียวกันนะครับ มียอดทุกคนนะครับ ซื้อ cashback นะครับ มียอดกลับคนละ สี่ร้อย บาทนะครับ จะรับสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านบาทเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ แค่เพียงซื้อคนละมี cashback กลับคนละ สี่ร้อย บาทนะครับ รายได้ช่องทางที่สี่ โบนัส Up to Down นะครับ เมื่อ upline มีรายได้นะครับ ก็จะจ่ายลงมาให้กับลูกหลานเหลนนะครับ อ่า ตอนแรกนะครับ เราซื้อนะครับ upline ได้ วันนี้ ตอนนี้นะครับ upline มีรายได้ จ่ายกลับคืนให้กับสมาชิกนะครับผมนะครับสมมุติวันนี้นะครับ ถ้าเรามีรายได้ หนึ่งแสน นะครับผม หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย ห้าสาม ชั้น ก็คือชั้นละ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าวันนี้เรามีลูก สอง คนนะครับผม ลูกจะได้คนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้ามีหลาน สี่ คน หลานจะได้คนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้ามีเหลน แปด คน เหลนก็จะได้คนละ หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้จ่ายตามจริงนะครับ จากรายได้ที่เกิดขึ้นและจำนวนสมาชิกที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับผม ช่องทางที่ ห้า คือรายได้จากการเช่าพื้นที่ขายสินค้านะครับ มีด้วยกัน สี่ ขนาดนะครับ มีไซส์มินินะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทค่าเช่านะครับ ลงได้ หนึ่ง รูปนะครับ ไซส์ S นะครับ ราคา ห้าร้อย บาท ลงได้ สิบ รูป ไซส์ M นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาท ลงได้ สี่สิบ รูป แล้วก็ไซส์ L นะครับ ราคา สองพัน บาท ลงได้ไม่จำกัดจำนวนสินค้านะครับ สามารถเอาสินค้าเข้ามาร่วมวางขายได้ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะครับ นะ ถ้าเราลงไซส์มินินะครับนะครับ ทุกคนลงไซส์มินินะครับ ชั้นละ สอง บาทนะครับ ยี่สิบ ชั้น เราจะมีรายได้สูงถึง สี่ ล้านบาทนะครับผม ถ้าเป็นไซส์ S นะครับ รับรายได้ชั้นละ สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ ชั้นเราจะรับสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทเลยนะครับผม และถ้าเป็นไซส์ M นะครับ ชั้นละ ยี่สิบ บาทนะครับ ยี่สิบ ชั้นเราจะรับรายได้สูงถึง สี่สิบเอ็ด ล้านบาทเลยนะครับผม และไซส์ใหญ่สุดนะครับผม ในการวางขายสินค้านะครับ เราไซส์ L นะครับ รับชั้นละ สี่สิบ บาท ยี่สิบ ชั้นจะได้รับสูงถึง แปดสิบสาม ล้านบาทนะครับ ถ้าวันนี้เราทำแบบขี้เกียจนะครับ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ยังรับรายได้สูงถึง แปดแสน บาทเลยนะครับผม วันนี้ก็ในช่วงภาวะโควิดอย่างนี้นะครับ ใช้แบบระมัดระวังนะครับ เขียมๆหน่อยก็น่าจะเพียงพอนะครับ ในการซื้อสินค้าเพื่อรักษาสิทธิ์นะครับผม อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าเราสามารถช้อปปิ้งได้ทุกหมวดหมู่นะครับ ให้มี cashback นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ในการคิดคำนวณรายได้และรับผลประโยชน์ทุกช่องทางนะครับ ก่อนวันที่หนึ่งของทุกเดือนในการตัดรอบโบนัสนะครับผม นะครับ เราสามารถเข้าไปช็อปได้ในแอป ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มอุปโภคบริโภคนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะครับ แม้กระทั่งสินค้าที่มี cashback จำนวนมากนะครับ ใช้เงินจำนวนน้อยนะครับผม ก็สามารถมีให้เลือกหลากหลายหมวดหมู่นะครับ วันนี้นะครับทุกท่านเมื่อเห็นโอกาสกับ ซัมช้อปปิ้งมอลล์ นะครับ เข้ามาเป็นสมาชิกกับเรานะครับผมนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและร่ำรวยไปกับ ซัมช้อปปิ้งมอลล์ ครับ สวัสดีครับ